จะต้องทนให้โซ่เข้าล้ออยู่ทำไมตัวนี้เลยเข่าควายพร้อมโซ่
ต้อง หมด
ปัญหาโซ่เข้าล้อ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่างนันวันว่างๆเราได้ออเดอร์จากลูกค้านครสวรรค์เซ็ตกระดาษรูปเทือก7
วันนี้ หัน
โซ่พอมาถึงตรงเวลาลูกค้ากำลังจะใช้งานพอดีเราจึงไม่รอช้าเอาของลงแล้วจัดการใส่ให้ลูกค้าเลยเราจะมาทดสอบการใช้งานของกระดาษรูปเทือกและเข่าควายพร้อมโซ่ของเราเก่าลูกค้าใช้มาเป็น10
อัง วันนี้ ของ
ปีแล้วบอกว่าทนใช้เพราะหนักมากยกไม่ไหวค้าติดตามทางเพจมาหลายปีแล้วคลิปพี่ช่างเทสให้ชมบ่อยๆตัดสินใจสั่งมาลองใช้ดูแรกอาจจะเก่งหน่อยเพราะว่าเคยใช้แต่เป็นเชือกลองเลี้ยวดูแล้วโอ้โหสบายมากขาไม่รีบค่อยๆไปเพราะว่ายังไม่ชินดารูปเทือกของเราใช้เป็นไม้กระบ้าง่ายไม่อมน้ำจะมีทั้ง6
ครับ ลูก เห็นคลิป เลย แต่ ลูก อืม ลุก เอา
ศอก 7 ศอก 8 ศอก 9 ศอกสามารถสั่งได้วันนี้ลูกค้าเลือกเป็น7
ตัว
ศอกราคาอยู่ที่ 5,000 บาทเป็น6
อา
ศอก 7 ศอก 5,000 8 ศอก 5,500 และ 9 ศอก 6,000 บาทให้พี่ช่างทดลองให้ลูกค้าดูก่อนหนึ่งรอบที่การใช้งานง่ายไม่ยากสบายมากลูกค้าติดตามพี่ช่างมานะที่พี่ช่างมาส่งของเองและสามารถเทสให้ลูกค้าดูได้สามารถแนะนำวิธีการใช้งานคุยง่ายเป็นกันเองสุดๆทำนาถือเป็นการส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงวัยอีกด้วยปัจจุบันนี้แทบจะไม่เห็นผู้สูงวัยแล้วจะเป็นหนุ่มๆสาวๆที่หันมาทำนากันทำนาถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติก็ว่าได้
เดี๋ยว รอบ ลูก อัน สาม การ ในปัจจุบัน ใหญ่ก็ อัน อง
ก้มๆเงยๆอยู่ท่ามกลางแสงแดดให้เสียสุขภาพและเกิดการปวดเมื่อยร่างกายทำนาก็มีประโยชน์อีกมากมายนอกจากคนไทยจะได้อิ่มท้องจากการบริโภคข้าวที่ปลูกเองในประเทศแล้วสร้างทัศนคติให้ลูกหลานเห็นคุณค่าของข้าวกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดเราใช้เวลานานการปลูกข้าวร่วมกับลูกหลานจึงถือเป็นการสืบทอดอาชีพที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนไทยทำนาเป็นอาชีพที่สร้างความมั่นคงยั่งยืนทางอาหารเพราะประเทศไทยถูกยกให้เป็นครัวอาหารลำดับต้นๆของโลกให้ลูกหลานไม่ลืมอาชีพกระดูกสันหลังของชาตินั่นเองมาเยอะแล้วมาดูการใช้งานของเซ็ตกระดาษรูปเทือกกันบ้างตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งเราสามารถดึงเลนได้เป็นมุมเราสามารถเข้าได้ปกติและสามารถเลี้ยวได้ง่ายสังเกตเข่าควายพรมโซ่ของเราฝั่งไหนเลี้ยวฝั่งนั้นจะห้อยส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะตึงตามปกติส่วนกระดานเล็กๆแผ่นหลังเอาไว้ดึงลากเลนปล่อยเลนเดี๋ยวเรามาดูการเลี้ยวกันอีกรอบหมุนวงกลมหมุนแบบไหนโซ่ก็ไม่เข้าล้อ
ทำให้ การ เพราะ ยังจะ เพราะ ซึ่ง อันทำ ยัง ให้ พูด อัง ที่เป็น สั่ง ตัว ส่วน เดี๋ยว
100% แล้วของเราใช้ง่ายไม่ขืนไม่คาดที่เราให้ก็ไม่ได้กระลองกองเก่งนะไปแบบใหญ่ๆจุกๆไปเลยนายุคสมัยนี้ต้องไม่เหนื่อยอุปกรณ์ทุ่นแรงแบบใช้งานง่าย
บอก โอ ให้ อำ มีอุป
เห็นไหมพี่ช่างเทสให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยลูกค้าไว้ใจและตัดสินใจซื้อของจากทางอู่ไปแล้วของชิ้นนั้นต้องใช้งานได้และไม่เสียเงินเปล่าประโยชน์ลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนลูกค้าสามารถถามพี่ช่างได้เลยจะอธิบายการใช้งานและวิธีการเก็บรักษาก็อธิบายการใช้งานเกือบอันไปแล้วนะเนี่ย
เมื่อ ของ ลูก ช่าง ฮ่าฮ่า
ลูกค้าบอกว่าแบบนี้ก็แจ๋วเลยดานลูกเทือกของเราเป็นไม้กระบานการแช่น้ำยาปวกมอดมาเรียบร้อยแล้วลูกค้าบางคนถามว่าน้ำยาที่แช่คือน้ำยากันน้ำใช่ไหม
กระ ผ่าน แล้ว เฮ้อ
หัวจะปวด ฮ่าฮ่าของที่ไว้ใช้กับน้ำมันก็ต้องใช้กับน้ำได้จะเอาไว้กันน้ำทำไมมันมีน้ำยากันน้ำอีกอันนี้แอดมินไม่รู้จริงๆนะเนี่ยไม้ไปใช้กับน้ำมันก็ต้องเปียกน้ำอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติไหมสรุปการเปียกน้ำก็เป็นเรื่องปกติของไม้ไม่ปกติก็คือใครกันละเนี่ยว่าเป็นแอดมินเองฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราจะมาแจ้งราคาอีกทีนึงมีขายทั้งเซ็ต7
ฮ่า หรือ แค่ น่ะ ส คนที่ หรือ ฮ่า อม
ศอก8 ศอก9 ศอกศอก7
อาหก
ศอกราคาอยู่ที่ 9,800 บาท8 ศอกราคาอยู่ที่ 10,300 1 เซตเราก็จะมีกระดานรูปเทือกมีเข่าควายพร้อมโซ่กันโซ่เข้าล้อมีสกีและชักล่องลูกค้าจะซื้อแยกก็ได้รูปเทือก6
ไอ้ ให้ หรือลูก ดา
ศอกถึง7 ศอก 5,000 8 ศอก 5,500 9 ศอก 6,000 บาทควายพร้อมโซ่ราคา
เขา
1,400 บาทถ้าจัดส่งมีค่าส่ง 100 รวม 1,500 บาทรวมโซ่แหนบ10
กิน
ล้อราคา 2,200 ค่าส่ง 200 ถ้าให้จัดส่งรวมเป็น 2,400 บาทล่องราคา
ชัก
1,300 บาทมีค่าจัดส่ง 100 รวมเป็น 1,400 บาทรวมส่งเอาจริงๆการใช้งานอุปกรณ์การเกษตรจะใช้งานดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่คนใช้
เอา 7
10% ก็อยู่กับคนที่อยู่บนกระดานนี้แหละอุปกรณ์ก็อีก 30% ที่ต้องใช้งานง่ายและก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นโอเคพูดไปพูดมาพี่ช่างก็จะทำเทือกเสร็จแล้วทำนาไม่ได้ยากถ้าเราตั้งใจมีใครเป็นตั้งแต่เกิดทุกอย่างต้องการการฝึกฝนและการชำนาญลูกค้าท่านใดสนใจ
โอน อัน ไม่ อัน สามารถ
โทรมาสอบถามที่พี่ช่างได้หรือปรึกษาได้เลย
ทางเรา
มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ